วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆเลยนะครับ อยู่ติดกับ ลำน้ำนะครับ เป็น ลำน้ำที่ชื่อว่า ลำท่าแคนะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ คลองท่าแค สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ สำหรับวันนี้อยู่กับผมวิทยาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่บริเวณฝายน้ำล้นของบ้านดอนเท้านะครับ บ้านดอนเท้าจะเป็นหมู่บ้าน หมู่ที่เก้านะครับของตำบล เมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆเลยนะครับ อยู่ติดกับ ลำน้ำนะครับ เป็น ลำน้ำที่ชื่อว่า ลำท่าแคนะครับ เป็นคลองเป็นคลองน้ำนะครับ คลองท่าแค นะครับ ที่ดินของเรานะครับเป็นที่ดินที่ ปัจจุบันนะครับมี ถนนสาธารณะ ผ่านมายังแปลงที่ดินเลยนะครับเป็นถนนที่ เชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ หกศูนย์หนึ่งเก้านะครับเส้นจากอำเภอโนนสูงไปยังอำเภอโนนไทยนะครับแปลงที่ดินของเรา เข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มาต่อด้วยถนนหินคลุกนะครับปัจจุบันนะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปราสาทซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบเกี่ยวกับ ระบบโครงสร้างพื้นฐานนะครับกำลังดำเนินการนำหินคลุกนะครับมากองไว้เพื่อที่จะ ทำเป็นถนนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ปัจจุบันเป็นถนนหินคลุกอยู่แล้วแต่ตอนนี้กำลังจะเพิ่มหินคลุกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่ดินนะครับของเรานะครับเป็นที่ดินทำเป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้าน โคกหนองนานะแปลงของเรานะครับก็คือแปลงที่ดินแปลงที่อยู่ด้านหน้าบริเวณตรงนี้เลยนะครับ มีหน้ากว้างอยู่ครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แปลงที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามเมตรนะครับ ส่วนแนวลึกแนวยาวนะครับ มันจะเป็นรูปร่างที่เป็นรูปโค้งเว้านะครับแปลงที่ดินของเราจะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปแปลงที่ดินท่านนะครับสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงทีมงานของเราได้ ใช้โดรนบินให้ท่านเห็นสภาพแวดล้อมแล้วก็รูปแปลงที่ดินอย่างชัดเจนเราจะทำการตีเส้นให้ท่านได้รับชมแปลงที่ดินอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณภายในแปลงที่ดินนะครับปัจจุบันเป็นที่นานะครับแล้วก็ ขุดเป็นคันคลองขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกผลไม้เอาไว้เป็นบางส่วนแล้วเรียบร้อยนะครับ แปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับหรือว่านสสี่จนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่สิบเอ็ดไร่ยี่สิบหกตารางวานะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับบริเวณใกล้เคียง ก็มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ในส่วนของไฟฟ้าประปานะครับ แปลงนี้ยังมาไม่ถึงนะครับยังอยู่ห่างออกไปประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะครับ ในส่วนของราคานะครับ เจ้าของ เสนอขายนะครับยกแปลงนะครับ ในราคา สองล้านห้าแสนบาทนะครับกับเนื้อที่ สิบเอ็ดไร่ยี่สิบหกตารางวานะครับราคา สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดที่กำลังมองหาอยากจะได้แปลงที่ดินสักแปลงมาขุดลอกเป็นโคกหนองนาหรือว่าจะปลูกเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นหรือทำเกี่ยวกับเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แปลงนี้เหมาะมากๆนะครับ มีบรรยากาศดีๆมีคลองน้ำล้อมรอบนะครับในส่วนของสิ่งปลูกสร้างภายใน แปลงที่ดินนะครับ เจ้าของ เอ่อไม่ได้ขายให้นะครับ เจ้าของจะทำการ รื้อสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดออกก่อนนะครับ ขายเฉพาะ ที่ดินนะครับ แปลงนี้ขายเฉพาะที่ดินนะครับ ในราคา สองล้านห้าแสนบาท คลองน้ำท่าแคนะครับ เป็น คลองน้ำที่อยู่ เกือบรอบ พื้นที่ของแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นรูปโค้งเว้าสวยงามนะครับ มีบริเวณที่ทำการถมดินที่อยู่ติดกับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราไว้แล้วเป็นบางส่วนนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ เนื้อที่จะอยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณสองไร่นะครับ บริเวณที่ถมดินตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของเดินได้ทำ เป็นถนนเข้าไปยังในตัวแปลง แล้วก็ทำการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่นะครับ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรผสมผสาน ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น เอาไว้เป็นบางส่วนแล้ว เช่นมะพร้าวนะครับ มะขามเทศ ตรงนี้คือบริเวณภายในแปลงของเรานะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงนะครับ ประมาณหนึ่งเมตร นะครับ อยู่ติดกับลำคลองนะครับ บรรยากาศดีมากๆ อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ อยู่ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านออกมาประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ไม่เปลี่ยวนะครับ มี ผู้คนนะครับสัญจรที่จะเข้ามา ประกอบอาชีพหรือว่ามาทำการเกษตร บริเวณนี้ผ่านเป็นประจำนะครับ อยู่ใกล้ๆฝายน้ำล้นด้วยนะครับ มีผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจบริเวณฝายน้ำล้นเป็นประจำ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากตัว องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปราสาทมาประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะอยู่ห่างจาก ตัวอำเภอโนนสูงมาประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ค่อนๆมาทางตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอโนนไทยมาก็ประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ ในส่วนของโคราชนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร นะครับ อยู่ ห่างจาก กรุงเทพมหานครออกมาประมาณ สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ครับ แปลงที่ดินมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ ภายในแปลงนะครับมีบ่อน้ำนะครับเป็น ขุดเป็นบ่อน้ำ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถนำปลาชนิดต่างๆมาปล่อยได้เลยนะครับแปลงนี้ถือว่า ทำการเกษตรผสมผสานครบวงจรเลย มีบริเวณที่จะทำเป็นนาข้าวได้ด้วยแล้วก็บริเวณที่จะ เลี้ยงสัตว์ ปล่อยปลา นะครับหรือว่าปลูกผลไม้ด้านท้ายก็จะเป็นผลไม้นะครับสามารถปลูกบน คันดินบริเวณ คันคลอง ได้ด้วย ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเสนอขายยกแปลงเลยนะครับในราคาสองล้านห้าแสนบาทนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่ สิบเอ็ด ไร่ ยี่สิบหก ตารางวาเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงเรียบร้อยนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดอนท้าวหมู่ที่เก้านะครับ ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับ คลองน้ำนะครับอ่าคลองท่าแคนะครับติดกับแปลงที่ดินของเราเกือบรอบแปลงที่ดินของเราเลย บรรยากาศดีมากๆนะครับ มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีในฝั่งนู้นมองไปก็จะเห็นเป็น หมู่บ้านนะครับ เห็นเป็นหมู่บ้านของ เพื่อนบ้านอยู่ รอบๆกับแปลงที่ดินของเราเลยมีวัดมี โรงเรียนนะครับอยู่ ไม่ไกลมากครับ ปัจจุบันเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมีน้ำอยู่เต็มลำคลองเลยนะครับท่านใดนะครับมองหาที่ดินแปลง ขนาดสิบไร่ประมาณนี้นะครับ เพื่อทำการเกษตรผสมผสานปลูกพืชปลูกไม้ผลยืนต้นนะครับทุกอย่าง ทำเศรษฐกิจพอเพียงแปลงนี้เหมาะมากๆครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถเดินทางมาตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอที่เราได้แนบไว้ให้ด้วยได้แล้วเลยนะครับเพราะว่าหรือจะติดต่อโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมา ขอดู รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโฉนดก็ได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ของพวกเราก็คือ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปของพวกเรานะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมคลิปของเราสวัสดีครับ